วีระคาร์เซอร์วิสครับเกียร์ Honda HRV นะ อันนี้มาจาก ยกมาจากเขาใหญ่นะครับ เสียที่สายพาน CVT ขาดนะครับ ไปเที่ยวแล้วขับกลับมาไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวเปิดให้ดูเลย อันนี้หลักๆคือสายพาน CVT นะ น่าจะขาดไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับ เฉลยกันเลยเป็นยังไง สายพาน CVT ขาดนะครับ อาการเข้าเกียร์แล้วไม่เดินหน้าไม่ถอยหลังนะครับ ไม่ขยับเลย เนื่องจากสายพาน CVT ขาดการส่งกำลังนะครับ ขาดการส่งกำลังไปที่ล้อนะครับ อันนี้ขาดแล้ว 100% นะครับ ถ้า ไปถ่ายน้ำมันเกียร์ที่ศูนย์บริการนะ ถ้าเจอพบเศษชิ้นเหล็กนะครับ ชิ้นเหล็กหลุดติดน็อตถ่ายมาก็ให้ตอนนั้นยังขับรถได้ก็ แนะนำให้รีบมาเปลี่ยนนะครับรีบมาเปลี่ยนสายพานดีกว่านะครับ เพราะถ้าขาด 100% แล้วเนี่ยมันต้องขึ้นรถยกมาแล้ว ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ดูเซ็นเซอร์ที่โดนหรือเปล่า เซ็นเซอร์อันนี้เซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์นี้ไม่โดนนะปลอดภัยดี
โอเค
ครับ เดี๋ยวที่เหลือเราก็จะต้องรื้อผ่าทำความสะอาดทั้งใบนะฮะแล้วก็เปลี่ยนชุดอะไหล่ภายในด้วย ซึ่งจะต้องเป็นผ่าครึ่งนี้มันจะเยอะมันจะนาน นะครับ ก็อันนี้ แล้วก็เปลี่ยนสายพาน CVT นะครับเปลี่ยนสายพาน CVT อันนี้สายพานนะฮะที่ว่า บางทีเข้าศูนย์แล้วเนี่ยศูนย์บริการเนี่ยเขาบอกว่าพบเศษ เหล็กติดน็อตถ่ายมาเนี่ย มันยังไม่ขาด 100% เพราะว่าสายพานมันมีหลายชั้นนะฮะ เส้นเหล็กเนี่ยมีประมาณ10ชั้นนะครับอาจจะ ฉีกขาดบางชั้นก็ยังขับได้ นี่ปรากฏว่าขาดหมดแล้วอันนี้ขาดหมดแล้วขาด 100% เลยครับ
ที่เมื่อวานมันยังพอขับได้เพราะมันก็ยังขาดไม่หมดใช่ไหม
ใช่ครับ แต่สาเหตุ ปัจจัยอะไรทำให้สายพานขาดก็ต้อง มีสาเหตุด้วยครับ อาจจะเป็นระบบ control แรงดันน้ำมันครับ อันนี้ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนให้ โอเค เรียบร้อยวีระคาร์เซอร์วิสครับ ครับ <laughs> ก็พรุ่งนี้เย็นๆมืดๆน่าจะเสร็จ
ได้ได้เดี๋ยวผมค่อยแวะมา
ครับ ครับครับ
<laughs> เห็นแล้วก็รู้แล้วชัดเจนแล้ว <laughs> หรือมีอะไรเพิ่มเติมที่โทรมาแล้วกันนะครับผม
ครับ ครับครับได้ครับครับผม พอ